สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จอยจะไปซื้อข้าวสารเพื่อนๆ ข้าวสารหมดกินจ้ะ จะไปซื้อ ไม่ได้ไปร้านไทยหรอกเพื่อนๆ จะไปไอ้ Booker what they call it Booker
Bookers.
Yeah, Booker. จอยจะซื้ออันนี้ไปจ้ะนะ เนี่ย soft mint เนี่ยจ้ะ ประมาณ10ปอนด์เพื่อนๆ จอยจะซื้อไปอันนึงจ้ะ วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวจอยจะสแกนจ้ะ นะ ก็ สแกนก็ตรงนี้จ้ะ แป๊บหนึ่ง นี่อย่างเงี้ย สแกนละ แบบนี้จอยก็ ชอบกินนะเพื่อนๆนะสำหรับไอ้นี่ไง heartburn จ้ะ กรดไหลย้อนมันช่วยได้เพราะมันมีมิ้นท์ แต่จอยไปซื้อข้าวจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยมันจะถูกไงมันเป็นร้านขายส่งอ่ะเพื่อนๆนะเหมือนคนรับไปขายต่อจ้ะเป็นช่วงๆเนี้ย นี่จ้ะ ร้านเขา ทางไหนที่ไปทางไหนก็ไม่รู้ อาหารกระป๋องกระป๋องจ้ะ กำลังซื้อของอยู่จ้ะเทียนที่ จอยมาโซนข้าวจ้ะจอยจะซื้อข้าว อันนี้มันจะถูกเพื่อนๆจอยจะกินข้าวยี่ห้อนี้นะ มันจะถูก10โล13ปอนด์14ปอนด์จ้ะ นะ จอยจะเอาไปสามถุงจ้ะ นี่ แล้วก็อันนี้ เนี่ยส่วนใหญ่จอยจะกินยี่ห้อนี้จ้ะถ้ามาที่นี่นะ ราคาก็ประมาณนี้จ้ะ อันนี้จอยไม่เคยซื้อกินเพื่อนๆเคยไปครั้งนึงแหละเนี่ย แต่ว่ามันไม่อร่อยไง นะยี่ห้อนี้ไม่อร่อย นี่มีแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็ของอินเดียจ้ะ อันนี้20โล20โลเท่าไหร่เนี่ย20โล26ปอนด์จ้ะ แต่ถ้าถุงเล็กเนี่ยนะ5โล5โล8ปอนด์ มีหลายอย่างจ้ะข้าว เนี่ย แต่จอยซื้อยี่ห้อนี้จ้ะนะ น้ำปลาก็มีโอ้น้ำปลาตาปลาหมึก พวกนี้โซนซอสจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เห็ดจ้ะ เหมือนพวกมีเห็ดพึ่งเห็ดผึ้งด้วยเพื่อนๆ พวกเห็ดผึ้งพวกอะไรอย่างนี้แหละเนี่ย มีผสมกันจ้ะนะ พวกเห็ดเนาะ เนี่ย ประมาณ10ปอนด์จ้ะ แล้วก็จะมี6ปอนด์อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้เพื่อน จอยก็ซื้อไปด้วยจ้ะ อันนี้เขาบอกว่า mix mushroom อ่ะเพื่อนๆนะมันก็เห็นมีรูปเห็ดผึ้ง เห็ดหลายอย่างอยู่จ้ะเนี่ยผสมกันซื้อไปจ้ะ10ปอนด์ นะ ก็ถือว่าเยอะนะเพื่อนๆนะ เราลองซื้อไปจ้ะ พวกนี้ก็เป็นธัญพืช พ่อใหญ่แอนดี้ ลูกสาวให้ซื้อของจ้ะ อันนี้ก็พวกเครื่องเทศนะเพื่อนๆนะ พวกพริกจ้ะ chili powder สำหรับทำอาหารอินเดียจ้ะ spicy พวกเนี้ยโซนเนี้ย เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกับผงคนอเพื่อนๆนะผงคนอที่นี่เนี่ย นี่ ซุปกุ้งซุปก้อนอันนั้นก็รสกุ้งรสไก่จ้ะนะ อันนี้รสเนื้อ รสเนื้อโอเคอันเดอันนี้ไก่จ้ะอันนั้นพวกมังสวิรัติ นี่จ้ะเพื่อนๆแต่มันเยอะจ้ะจอยก็ไม่ได้ถ่ายหมดหรอกนะ เราจะรีบกลับกันด้วยจ้ะ อันนี้เกลือ พวกเกลือเนี่ย ซอสบาร์บีคิวจ้ะอันนี้แช่แข็งจ้ะอันเนี้ยไว้กินสำหรับช่วงคริสต์มาส ปลาแซลมอนถูกมากเพื่อนๆ15 ปอนด์นี่ ก้อนหนึ่งนะเพื่อนๆ ก้อนหนึ่งแค่ห้านี่ไม่ถึง5 ปอนด์เนี่ย เยอะมากกี่กิโลเนี่ย5 โลจ้ะเนี่ย5 โล เนื้อที่นี่ก็ถูกนะเพื่อนๆนะพวกนุ่งพวกเนื้อก็ถูกจ้ะ ไปเดี๋ยวจอยจะไปดูอันนี้โซนเนื้อจ้ะถูกเพื่อนๆ เนี่ยทั้งก้อนเลย23 ปอนด์กว่าๆจ้ะ อันนี้ barley pork นะหมู
Ah, I'm gonna get one of these for Christmas.
cheap นะเนี่ย darling
Look at the size of this one. Turkey butterfly out.
อันที่จะซื้อในสำหรับคริสต์มาสจ้ะถูก
It's only that's only 30 quid. That cost you about 80 quid in shops.
อันนี้ประมาณใน ร้านประมาณ
It's got no bone, it's just pure turkey.
how much in your shop?
About 60 quid.
เออประมาณ 60 ปอนด์แต่ถ้าร้านเพื่อนขายอันนี้
28.
ประมาณ30 ปอนด์28 ปอนด์จ้ะนะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆอันนี้หมูสามชั้นนะเพื่อนๆนะ26 ปอนด์จ้ะเนี่ยราคา26 ปอนด์ กี่โลก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวก่อน ประมาณ5 โลแล้วแหละเพื่อนๆนี่ มันถูกไง นี่ อันนี้36 ปอนด์37 ปอนด์จ้ะ นะ เยอะมากไม่รู้จอยก็ดูไม่ออกว่ากี่โลเนี่ยประมาณอยู่ในนี้แหละ3 กิโลหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ถือว่าถูกจ้ะนะ ใหญ่มาก อันนี้หมูสามชั้นจ้ะเนี่ย ติดกระดูกนะ ประมาณ19 ปอนด์70จ้ะ เนี่ย barley pork 4 กิโลอะไรของเขาเนี่ย โซนเนื้อก็ถูกจ้ะเนี่ย แค่75ปอนด์นี่โอ้โห How many kilo you think อันเด
Says it tells you there, 8, nearly 9 kilos.
เกือบ9กิโลจ้ะนะ
Well, 8.5 kilos.
8กิโลครึ่งอันนี้บอก ถูกๆจ้ะนะมาซื้อที่เนี่ย เพราะว่าสำหรับพวกเปิดร้านอาหารเปิด shop เปิดอะไรเงี้ย แต่ต้องเป็นสมาชิกเขานะเพื่อนๆนะ ถึงจะเข้าได้ต้องมีบัตรสมาชิกจ้ะ อันนี้สำหรับพวก slow cook เพื่อนๆ อันนี้ก็ถูกเหมือนกัน อันนี้3กิโล23ปอนด์เบอร์กงเบอร์เกอร์ไส้กรอกซื้อของเสร็จก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆนะ ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูมากมายหรอกเพื่อนๆข้างในคนมันเยอะเดี๋ยวจะไปติดชาวบ้านเขา เดี๋ยวยังไงไปถึงบ้านก็มาดูนะเพื่อนๆว่าจอยได้อะไรมามั่งถึงบ้านแล้วจ้าเพื่อนๆนะไปซื้อข้าวตั้งใจไปซื้อข้าวเพื่อนๆนะไม่ได้ไปซื้อพวกเนื้อสัตว์แต่ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าข้างในจอยไม่สามารถที่จะไปถ่ายทุกซอกทุกมุมได้นะเพื่อนๆเขาก็มีกล้องติดทั่ว แล้วก็ไม่อยากให้ไปถ่ายโดนคนอื่นเนาะพูดถึงอะนั่นแหละจ้ะจอยวันนี้จอยก็ไปซื้อข้าวจ้ะที่นี่มันจะถูกนะข้าวก็เหมือนข้าวหอมมะลิบ้านเรานั่นแหละเพื่อนๆมันก็บอกว่า jasmine rice เนี่ยแหละเดี๋ยวจะให้ดูนะมันถูกจ้ะเราจะไปซื้อมาดูกันว่าจอยได้อะไรมาบ้างเพื่อนๆนะจอยได้อะไรมาบ้างมาดูกัน อันนี้จอยไปเห็นเห็ดจ้ะนี่เห็ด เห็ดรวมจ้ะนะเห็นไหมเห็นชัดไหมนี่เห็ดรวม ทีนี้มันมีรูปเห็ดผึ้งด้วยไงเพื่อนๆมันมีรูปเห็ดผึ้งมันเป็นแบบว่าเห็ด mix นะมันเกิดมา mix mushroom มันจะมันเหมือนมีเห็ดหลายอย่างนะ มีเห็ดออยตง oyster เห็ดโอ้ยหลายอย่างเพื่อนๆแต่จอยต้องไปดูว่ามันเป็นเห็ดอะไรจอยจะไปเขียนดูใน Google เพราะตอนเนี้ยจอยอ่านไม่ออก <laughs> ที่ซื้อเห็ดมานี่คือมันมีรูปเห็ดผึ้งเออมีเห็ดผึ้งเห็ดหอยนางรมอย่างเงี้ยเพื่อนเห็ดนางรมอ่ะ oyster อย่างเงี้ยที่เห็นเป็นรูปไงเลยซื้อมาเอออ่านไม่ออกหรอกดูรูปเอาใส่ดูรูปเอา อันนี้400กรัมจาก400กรัมนะก็ราคา400กรัมราคา9ปอนด์79 p 79 p ใช่อ่ะ9ปอนด์79 p ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ430 บาท 76 สตางค์เพื่อนๆนะเนี่ย400กว่าบาทบ้านเรา ก็ถือว่าคุ้มมันเพื่อนๆมันเยอะนะเห็นไหมเยอะ มันบอกว่ามันมีเห็ดผึ้งด้วยฮะเนี่ยต้องไปอ่านอีกฮะว่าตอนจะทำต้องทำยังไงอย่างเงี้ยนะมี oyster mushroom 30%เลยสักอย่างอู้หลายอย่างอยู่ นั่นแหละ <laughs> เนาะอันนี้ได้รู้ว่าเราได้กินแน่ไม่กลัวตายเพื่อนนะเห็ดหลายอย่างที่นี่จอยก็ยังไม่ค่อยกล้ากินเนาะที่กินกินก็สามเห็ดละนะ สามอย่างแล้วเห็ดอ่ะ อันนี้ก็คือ เขาเก็บมาอย่างเงี้ยเราก็มาทดลองอย่างงี้ดีกว่าเรารู้ว่าปลอดภัยเพื่อนเขาขายอย่างเงี้ยอันนี้ผ่านไปหนึ่งอันแล้วนะเพื่อนๆนะ อันนี้ของน้องแอนจ้ะนะน้องแอนเขาก็ฝากซื้อเพื่อนๆแต่บิลอยู่กับพ่อเขานะ อันนี้ก็เอามารวมกับของจอยเลยวันนี้ก็คือรีวิวพร้อมกันเลย เพราะว่าน้องแอนเขาก็ซื้อทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ว่าพวกน้ำยาเสื้อผ้ามันยังเยอะอยู่เพื่อนๆยังเยอะยังใช้ไม่หมดก็เอาอันไหนที่มันใกล้จะหมดก็น้องเขาก็จะซื้อเข้ามาอย่างเงี้ยจ้ะนะ อันนี้ก็ น้ำนมรำข้าวนะน้ำนมรำข้าวบางทีก็น้ำมัน น้ำนมน้ำมันอีกอะ <laughs> น้ำนมไออัลมอนด์นะจะมีน้ำนมรำข้าวกับน้ำนมอัลมอนด์ที่พวกจอยกับน้องแอนกินกันนะอันนี้ก็ซื้อมาเผื่อแม่เขาเนี่ยแหละจ้ะเนี่ย นะอันนี้ก็ประมาณ 12-13 ปอนด์จ้ะนะทั้งแพ็คแพ็คหนึ่งมีอยู่ประมาณ 8จ้ะ8ขวดนะ แล้วของพี่แอนดี้อันนี้ประมาณ3ปอนด์กว่าที่เห็นพี่แอนดี้ซื้ออันนี้ goose fat จ้ะหรือ ไอ้ไขมันเป็ดจะเอามาไว้ทำ roast potato เนาะเนี่ยจ้ะ ใครไม่กินใครกลัวอ้วนก็ผ่านไปนะเพื่อนๆนะเราจะมาห้ามปากของคนอื่นไม่ได้นะเราจะมาห้ามการอยู่การกินของครอบครัวอื่นไม่ได้นะแต่เราต้องเข้าใจด้วย เขาเคยกินของเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรเขารู้ว่ามันอ้วนเขาก็กินของเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพื่อนๆไม่ต้องไปอะไรกับคนที่เขาจะกินเลยเอาง่ายๆนะอันนี้บอกไว้ก่อนบางคนที่เห็น good fat นี่ก็จะบอกโอ้โหอ้วนจังไขมันแคลอรี่ มันเรื่องของเขาจะเขาจะกินอ่ะนะเพื่อนๆนะเราไม่กินเราก็เฉยๆไปเรากลัวเราไม่หุ่นไม่สวยกลัวสุขภาพเราไม่ดีเราก็เลี่ยงๆไปแต่คนอื่นเราไม่สามารถจะห้ามคนอื่นได้จอยจะบอกอีกรอบเนาะเราไม่สามารถที่จะห้ามครอบครัวอื่นให้กินเหมือนเราได้หรือไปเปลี่ยนแปลงครอบครัวอื่นให้กินเหมือนเราได้เนาะ อันนี้จอยซื้อมาแต่อันนี้ของจอยเองนี่แหละเพราะอันเนี้ยมัน soft mint กับไอ้อะไรนะโพโลอ่ะเขาเรียกอะไรสักอย่างที่มันเหมือนกับ soft mint นี่แหละมันมีมิ้นท์เนาะ อันเนี้ยเพื่อนๆนะอันเนี้ย ประมาณ ถ้า9ปอนด์99 p เป็นเงินอังกฤษเกือบ10ปอนด์เพื่อนๆนะเป็นเงินไทยก็439บาท จุด56สตางค์จ้ะมันมีอยู่ในนี้มันมีอยู่กี่แพ็คนี่แหละจอยจะอ่านให้ดู มันมีอยู่40อันจ้ะนะในเนี้ยมีอยู่40อัน ถ้าเขามาขายตามห้างก็อันละ50 p จ้ะนะจอยซื้อมาบางทีมันช่วยลดกรดลดอะไรเราได้เพื่อนๆเพราะมันมีมิ้นท์นะเนี่ยอย่างเงี้ยจอยมาจอยไม่ค่อยซื้อยายามันแพงยากานิสกอนมันแพงไงจอยก็มาซื้ออันเนี้ยไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะเพื่อนๆนี่ซื้อมากินจ้ะนะ ไม่ได้โฆษณาอะไรทั้งนั้นอันนี้ก็ครีมฟิล์มจะซื้อมาแบบใหญ่เลยจ้ะ30 mmx แล้ว90 m อ่ะหมายถึงอะไรก็ไม่รู้ความกว้างความยาวหรือเปล่านะก็ใช้ได้นานจ้ะเนี่ย หนัก อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อนๆวางไว้ ครัวใหญ่เกินไม่มีที่จะวางเพื่อนครัวใหญ่ยืนได้คนเดียวใหญ่จนยืนได้คนเดียวฮะ นะอันนี้ก็ไอ้นี่จ้ะ kitchen roll นะ kitchen roll ก็กระดาษซับสำหรับภายในครัวเรือนจ้ะอันนี้จะถูกไปซื้อที่ห้างมันก็จะถูกหน่อยอันนี้น้องแอนก็ซื้อเหมือนกันเพื่อนๆแต่ไปซื้อตามห้าง ต่ออันนะ จะแพงมากถ้าไปซื้อที่บุ๊กเกอร์จะถูกหน่อยจ้ะของทุกอย่างเพราะอันเนี้ยมันเป็นแบบห้างที่เปิดเอาไว้สำหรับ ขายส่งอ่ะเพื่อนๆพวกค้าแม่ค้าละพวกร้านอาหารอ่ะจะมาซื้อกันไง นะอันนี้ก็ตามห้างก็ประมาณ4 ปอนด์นั่นแหละจ้ะนะตกเกือบ4 ปอนด์ ต่ออันนะต่ออัน อันนี้ข้าวจ้ะ ข้าวนี่ราคา13 ปอนด์ 49 p จ้ะนะ13 ปอนด์ 49 p 10 กิโลจ้ะนะเป็นข้าว jasmine rice จอยจะกินแต่อย่างนี้ไงเพื่อนๆแต่ไม่รู้มันมาจากประเทศไหนเดี๋ยวจอยจะดูก่อน นะก็เห็นเขียนเป็นภาษาจีนนะเพื่อนๆจอยไม่รู้หรอกว่าเขามาจากเมืองไทยหรือเปล่า แต่อันที่เขาเขียนเป็นภาษาไทยอันนั้นไม่อร่อยจ้ะอันนั้นไม่อร่อยเลย มันเหม็นอับอ่ะมันข้าวเก่ามันเหม็นอับอันนั้นนะอันนี้จะอร่อยกว่า เออ ไม่เห็นจะบอกเลย มันมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยว่าหาไม่เจอเอง เออสงสัยจะมาจากเมืองจีนนะเพื่อนๆเห็นเขียนภาษาจีนเนี่ยใช่ปะ แต่มันเป็นข้าว jasmine rice ไง jasmine rice ก็โอ้โหหลายประเทศปลูกอยู่เนาะ อะไรช่างอะไรก็ช่างประเทศไหนก็ช่างจะเธอจะขอให้เป็นข้าวก็พอเพื่อนๆนะ เนี่ย จอยก็ซื้อมา30 โลจ้ะซื้อมา30 โล อันนี้30 โลก็ ไอโลเนี่ยที่ว่า เป็นภาษาเป็นเงินไทยก็593 บาทนะเพื่อนเพื่อนๆนะ593 บาท 56 สตางค์เพื่อนๆตอนนี้จอยคิดค่าเงินไทยตาม SuperRich นะ SuperRich เขาให้ rate ละ44 บาทกว่าๆจ้ะแต่เราตัดเอาแค่44เนาะมันขึ้นทุกวิขึ้นขึ้นลงลงทุกวินาทีอะนะค่าเงินอะ rate เงินอะจอยก็เลยเอาคร่าวๆให้ฟังนะเนี่ยจ้ะจอยก็ไปซื้อทีทีนึงก็ไปซื้อทีละเยอะๆจะไม่ซื้อมาทีละน้อยๆนะเพื่อนๆไปซื้อมาทีละน้อยอะมันเปลืองค่าน้ำมัน แล้วเราไปเราก็ซื้อมาเยอะเลย เนี่ยซื้อมา30 โลจ้ะ30 โล ยี่ห้อนี้มันอร่อยไง ไดมอนด์ไดมอนด์เนี่ยยี่ห้อไดมอนด์เนี่ย ตาไดมอนด์นะไม่ใช่ยี่ห้อ นี่แหละจ้ะ เขาก็จะ ไอ้นี่เขียนบอกเราอยู่ แล้วทีนี้ถ้าไปซื้อตามร้านไทยอ่ะถุงละ20ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะถ้ามาจากนำเข้ามันก็จะแพงธรรมดาอย่างที่เรารู้ๆกันนะของนำเข้าก็จะแพงเราไปซื้อของร้านที่ขายส่งแล้วมันจะถูกกว่าไง ถ้าจอยสั่งกับแม่ค้า ในอังกฤษถุงหนึ่งก็ประมาณ22-23ปอนด์บางทีก็เกือบ25แล้วแต่ร้านด้วยนะเพื่อนๆนะ แต่อันนี้แค่13ปอนด์กว่าๆไม่ถึง10ไม่ถึง14ปอนด์เพื่อนๆนะ ก็ประหยัดเงินจอยไปเยอะจ้ะนะ กินได้อันนี้อร่อยไอ้ยี่ห้อนี้แหละที่จอยมาหุงแล้วก็ทำแกงขายเพื่อนๆจอยเป็นคนที่ว่ากินข้าวทุกมื้อนะเพื่อนๆนะ อาหารฝรั่งก็กินมั่งไม่กินมั่งแต่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นไอ้นี่จะกินข้าวทุกมื้อมากกว่ามันอยู่ท้องไงเพื่อนๆนี่แหละ ได้มาก็ประมาณนี้จ้ะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ